เพิ่งออกรถ
ครับ
Nissan Serena C ยี่สิบแปด มาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะฮะการ
ครับ
ครับ
ใช้งานนะครับ วันธรรมดาผู้ใหญ่ หนึ่งถึงสอง คน วันหยุด สามถึงสี่ คนนะครับ บวกเด็กทารก หนึ่ง คนนะฮะ เส้นทางหลักกรุงเทพวงเล็บพระรามสามรามอินทราและต่าง
เออ โอ
อืม
จังหวัดโซ้นตะวันออกเดือนละ หนึ่งถึงสอง
ถนนนี่
ครั้งนะครับ หลังใช้งานพบปัญหาและความรู้สึกตรงกันกับแฟนนะครับ ว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบา เวลาเปลี่ยนเลนหรือเร่งแซงรถมีอาการโยกเยกนะฮะโดยเฉพาะเวลาขับบนบุรพาวิถีอีกแล้ว
อืม
รู้สึกไม่มั่นใจในพวงมาลัยนะครับ
หยุดก่อนบุรพาวิถีอ่ะ
เว้นไว้เส้นหนึ่งได้ไหม
มันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
เฮ้ย
มันจะคุณจะต้องคัดซ้ายคัดขวาตลอดเวลาเพราะว่ากระแสลมปะทะด้านข้าง
เออ
เออ
สูง
ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นทำใจจะบอกอีกอีกเส้นหนึ่งคือโทเว
เออ เออจริง
โอ้
โทเวเฉพาะช่วงดอนเมือง
อ่า
เออ
อ่ามันจะมีช่วงของอากาศช่วงของกระแสลมแถวๆนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสองเส้นนี้
อืม
ทำใจ
อ่า
ยังไงรถก็สายรถอะไรก็ตามไม่ใช่แค่เซเรนาแต่เซเรนาจะออกอาการเยอะเพราะรถมันสูงแล้วมันมันตั้ง
ไม่สูงสูง
อ่ะทีนี้เขาอยากสอบถามนะครับเนื่องจากพบ
อ่าต่อ
อ่า
ปัญหาเนาะหนึ่งการปรับแต่งช่วงล่างและล้อยางเนี่ยถ้าผมเปลี่ยนตามนี้จะช่วยแก้ปัญหาความมั่นใจและการโยกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับล้อ
อืม
สิบแปด นะครับ แปดจุดห้า บวก สี่สี่ ห้าขีดหนึ่งหนึ่งสี่จุดสาม นะฮะ ออฟเซ็ตนั่นเองนะครับ
อืม
ยาง สองสามห้าสี่ห้า อาร์ สิบแปด โช้คเทยิน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ
อ่า
สอง
มันก็มันก็ถ้าถ้าเปลี่ยนตามนี้นะมันก็มั่นใจแต่มัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
firm มันจะ firm ขึ้นแล้วอาการ
อืม
อืม
นุ่มนวลในความเร็วต่ำเนี่ยมันจะหายไป
อืม
อืม
อันเนี้ยมันคุณผู้ใหญ่คุณอาจจะแลกกันได้หรือเปล่าเด็กเด็กคุณจะมีปัญหาไหมแต่ถามมาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนจะแก้อาการอ่ะ
อืม มันเหมือนคุณอยากจะ
เหมือนแก้คัน
เออ
โทรนะอีกแล้ว
เออรู้สึกอย่างนั้น
เหมือนแก้คันอ่ะคือแบบว่าอยากแต่งอ่ะ
เออเหรอ เออ
อ่าแล้วก็เอา
ครับ
เหตุผลนู่นนี่นั่นมาอ้างให้เป็นคำถามอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่แต่
เออ
อ๋อพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
จริงๆไม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาอยากจะแต่งจริงๆเนี่ย
ครับ
ยางมันจะต้องไม่ใช่ในเซตนี้มันจะต้องเป็นยางอีกเซตหนึ่งมันต้องเป็นยางสปอร์ตแต่อันเนี้ยแต่ละยางที่เขา
อืม
อ๋อ
มาในข้อสองเนี่ย
อ่ะข้อสอง
อ่ะอันนี้รู้เลยว่าอันนี้เขาต้องการจะแก้อาการจริงๆ
ข้อสอง
ข้อสองการ
ไม่ใช่อย่างที่มึงคิดแน่
การเลือกยางนะครับเน้นการนุ่มเงียบยางที่นุ่มเงียบนะฮะแต่ยังคงยึดเกาะพอสมควรตอนแรกสนใจ Michelin Primacy ห้านะครับแต่ร้านแนะนำ Toyo Proxes ซี ทู เอส ว่าเงียบใกล้เคียง Primacy ห้านะครับแต่เกาะคงและรีดน้ำดีกว่าพร้อมแก้มยางดูสปอร์ตตัวเลือกและราคาชุดสี่เส้นนะครับ Michelin Primacy ห้า สองหมื่นแปดพัน บาท Toyo Proxes ซี ทู เอส นะครับ สองหมื่นห้าพัน Yokohama วี ห้าห้าสาม สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับควรเลือกตัวไหนดี
จริงๆได้หมดแหละทั้งสามตัวและคือใส่อะได้หมดเพียงแต่ว่าประเด็นแพงกว่ากัน
สามตัวนี้ได้หมด
สามพัน มันใช่เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีนัยสำคัญหรือเปล่าผมว่ามันต่างกันไม่เยอะหรอกสี่เส้นต่างกัน
นิดเดียว
สามพัน เองตกไม่ถึงพันอ่ะเส้นหนึ่ง
สามสี่พันอ่ะสามเส้นให้ห่างกันนิดนึงอืม
เออ ไปตัวไหนก็ได้ครับอันเนี้ย
ตัวไหนก็ได้นะอ่ะ
นุ่มนุ่มนุ่มเงียบแต่
นะครับ
ซี ทู เอส ก็เกาะเกาะจริงอ่า
อ่ะ ครับสามนะครับระบบ อี ดี เอฟ ซี ห้า ของ Tein นะครับระบบนี้สามารถปรับความหนืดโช้คอัตโนมัติตามความเร็วและแรง G
อืม
อยากทราบความเห็นของทีมงานว่าการติดอุปกรณ์นี้ช่วยการขับขี่ได้มากน้อยแค่ไหนคุ้มค่ากับการจ่ายเพิ่มประมาณ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามัน
สี่หมื่นสี่พัน บาทหรือไม่การติดตั้งซึ่ง
เออกูถอนคำพูดก็ได้วะ
ซึ่งต้องตัดต่อสายไฟเข้ากล่องฟิวจะมีผลเสียหรือปัญหาตามภายหลังหรือไม่
ไม่ได้แก้อาการหรอกอารมณ์เนี่ย
ไปร้านขายยาก่อน
เออ
คือคุณหาเหตุผลไปบอกเมียว่าต้องทำแบบนี้เธอที่รัก
ไปร้านขายยา
อ่า
เออ
เอาเอางี้นะเดี๋ยวอันนี้ตัดไปตัดตัดแล้วไปบอกเมียนะ
เออ เออ
โอ้นี่โน้ตแล้วนี่โน้ตแล้วเนี่ยนี่กูโน้ตแล้วเนี่ยเรียบร้อยเตรียมแล้วเนี่ยเอามามาตอบว่า
โอ้ยอันนี้ตัดปุ๊บปุ๊บอ่ะโอเค
อ่า
เออ
อ่ามา
อ่าสำหรับ Nissan Serena นะครับ
ครับ
อ่า ซียี่สิบแปดเนี่ย
เออ
ครับ
โอเคมันก็
ครับ
เออ
ถ้าเป็นรถเดิมๆนะ
ครับ
มันก็มีความนุ่ม
เออ เออ
ความเร็วต่ำก็โอเค ความเร็วสูงก็นิ่งแหละใช้ได้
เออ
แต่ถ้าอยากจะปรับปรุงสมรรถนะอ่าเพิ่มเติมเรื่องของอ่าการทรงตัว
เออ อืม
นะครับ ความ firm ของรถเพื่อไม่ให้มีการโยกการโคลงเวลาวิ่งในความเร็วสูงเลยนะ
เออ
ไอ้โช้คอัพ Tein นะครับ บวกกับระบบปรับโช้คไฟฟ้าด้วยเนี่ย
อืม
จริงๆ มันก็มันก็เป็น point ที่โอเคนะ ถ้าคุณมีงบประมาณนี้การ
เออ
อืม
เปลี่ยนยางมันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น เพราะยางติดรถให้มาเนี่ยมันก็ดีในระดับหนึ่ง
อ่า อ่
อืม
แต่ถ้าเราได้ยางที่มันนุ่มนวลมากขึ้นเกาะถนนมากขึ้น
า อ่า
มันก็เป็นความปลอดภัยของครอบครัวนะครับ
อ่า
อ่าตามประมาณนี้
เอางี้
อ่ะต่อไป อันนี้เอาของจริง
อ่ะตอบ
ครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับ ไม่มันมันไม่มันไม่
มึงลากเขามาตบกลางสี่แยกเลยพี่เมื่อกี้
มันมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ก็ใช้ไปก่อน
โอเคจบยัง
ใช้ไปก่อน
โอ้ยกูชอบใจมาก
จบแล้วใช่ป่ะ
เออแล้วก็ขับรถเนี่ย มีผู้ใหญ่มีเด็กเนี่ย
เออ
ก็ขับรถช้าๆหน่อย
เออ
มันไม่ต้องเข้าโค้งขนาดนั้นในซียี่แปดอ่ะ
เออ เออ โอเคถ้างั้น
มันคือรถตู้
เรียบร้อย
มันคือ เอ็ม พี วี แล้วมันทรงสูง
ดา เวลา
โอ้ย
พาดหัวคลิปนะ
เออ
อยากแต่ง Serena ซี ยี่สิบแปด ของงบภรรยาพูดยังไงดีครับ
อ่า
ตรงๆเลยนะครับ
ซึ่งซึ่งเอาอันแรก ซึ่งเอาอันแรกไป
เออ
โอเคอันนี้ทั้งหมดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
เออ
โทษนะครับคุณผู้ชมหยาบคายนะหยอก
เออ
มึงมึงลากเขามาตบกลางสี่แยกอะพี่เมื่อกี้
ไม่เราไม่รู้ เราไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริง
เออ
ของเขา
ถามจริงหรือถามเล่น
ผมว่าถามจริงแหละ แต่ถามจริงด้วยวัตถุประสงค์ไหน
ถามจริง
เอา passion ตัวเองแต่ว่าเอาเหตุผลของทาง
วัด
โอ้ย
บ้านมาอ้าง
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะมี อี ดี เอฟ ซี มี Tein เอ
มันเริ่มไม่ใช่ละ
อมีล้อล้อแม็กขอบสิบแปดกว้าง
ไม่ตอนแรก ไม่
เออ
คือตอน
แปดจุดห้า
คือไม่ตอนแรกเนี่ย
เออ
อี ไอ ข้อหนึ่งเนี่ยฉันยังสงสัยอยู่พอมาดูล้อข้อสองอ่ะฉันยังเอ๊ะโอเคอย่างนี้หนึ่งแต่พอครูดูข้อสามโอเคกูถอนคำพูดก็ได้ว่าอีห่า
เออ
ก็คือจะยัดทั้งลำอะ
โอ้ย
ช่วงล่างอะ
กูขำเลย
อย่าลืมนะ
โอ้ยตาย
แต่พออย่างนี้นะสามข้อออก
เออ
เออ
มา fitment เนี่ยโอ้โห
เออ
สวย
เออ
แล้วก็คุณจะเป็นหัวแถว
เออ
ของกลุ่มของกลุ่มเซเลน่าคลับซียี่แปด
เซรีน่า ซียี่แปด
แต่เหนือสิ่งอื่นใด
เออเป็น pioneer กันในการแต่งรถเลยนะ
เหนือสิ่งอื่นใด
โอ้ย
ครับ
ไปขออนุมัติเมียก่อน
เออถูกต้อง
เอออย่าลืมพาดหัวตามที่บอกนะ
นะครับ ตัดเบรกก่อนไหมครับ
ล้อล้อ
นะดานะ
สี่โมง
ล้อหาล้อแท้เบาๆล้อยุ่นนะล้อแท้ๆ
เออ เออ เออ
made in Japan นะเพราะรถมัน
นะ
made in Japan
เอ
เดี๋ยว
ล้อคุณก็ต้อง made in
่อ
เดี๋ยว
ออ
Japan
เดี๋ยว
เทคออเทคญี่ปุ่นรู้สึกจะมี
ดู
ออเทคญี่ปุ่นรู้สึกจะมีสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะ
เขาอยากได้ สิบแปด แปดจุดห้า ไปหาล้อเลสวยๆ
อ๋
เอ่อ
ดับเบิลยู Work Enkei
อ
ฟัง
เนี่ย
ยุ่นยุ่น
เนี่ย
ฟังหมดเนี่ยแล้วไป
เนี่ย
เอ๊ะ
คำนวณตัวเลขดูแล้วไปของงบ
เนี่ยมึงชี้ซะเละเลย
เอส เอส อาร์ Made in Japan นะจัดจับ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะตายแล้วพี่
fitment Tein มาสวย
เออคุณเปิดให้ภรรยา
ฟัง
ๆเดี๋ยวผมรอดูผมรอดูนะ
ดู
เออ
คันนี้ผมรอดูส่งรูปมาให้ดูด้วย
เออ
คุณเปิดให้ภรรยาดูถึงแค่สิบสี่จุด
เออ
ดูได้ของงบ
ศูนย์สิบหกจุดศูนย์สามนะฮะ
ของงบไปเท่าไหร่เนี่ยแล้วเมียให้มาเท่าไหร่
ไม่ ไม่ไม่
เออ
ดูซิว่าแฟนคุณเขาจะให้ไหม
เออ
เออนี่อันนี้น่าติดตามกว่านี่น่าติดตามกว่า อันนี้น่าจะตาม
เอาตรงๆนะ
อ่า
กว่า
แล้วมาบอกด้วยนะ
อ่า
อยากรู้ผลนะ
ผมบอกเลยผู้หญิงที่รักผู้ชายจริง ๆ นะ ขอแค่เนี้ยต้องให้ครับต้องให้เออ
อืม อ่า
ต้องให้
ขยี้จังนะมึง
อันนี้ ไอ้ดานี้ตัดให้เมียกูนะ
<laughs> เอา